นี่วันนี้พลอยชมพูมาที่ร้านแว่นท็อปเจริญ Flagship Store นะคะแว่นเยอะมากมีทั้งแว่นสายตาแล้วก็แว่นกันแดดด้วยนะคะ เยอะมากนี่ไม่ใช่แค่ชั้นเดียวแต่ว่ายังมีอีกหลายชั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครมาที่นี่นะคะ เลือกได้อย่างจุใจแน่นอน เดี๋ยววันนี้เราจะเลือกแว่นแล้วก็ไปวัดสายตากันด้วยนะคะ นี่ตอนนี้พลอยชมพูก็ได้ทั้งแว่นสายตาแล้วก็แว่นกันแดดกลับบ้านแล้วนะคะ ใครที่กำลังหาตัดแว่นอยู่ก็สามารถมาที่ร้านแว่นท็อปเจริญ Flagship Store หรือว่าร้านแว่นท็อปเจริญใกล้บ้านได้เช่นกันนะคะ มีแว่นสวยๆให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ